ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมบุญในงานบูชาครูบูรพาจารย์บิดามารดา ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน พุทธศักราช 2558 โดยทางวัดสังฆทานได้จัดให้มีการฟังธรรมปฏิบัติธรรม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์วัดสังฆทานและวัดสาขา เดินทางมาให้หลักธรรมตลอดระยะเวลา 7 วัน 7 คืน เพื่อน้อมถวายสักการะแด่ครูบูรพาจารย์บิดามารดา มีกำหนดงานพิธีดังนี้ วันที่ 1-7 เมษายน ฟังธรรมปฏิบัติธรรมจากพระเถรานุเถระ วันที่ 5 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา ถวายสังฆทานพระภิกษุจำนวน 108 รูป ณ อุโบสถแก้ววัดสังฆทาน และพิธีปล่อยสัตว์น้ำอุทิศถวายบูรพาจารย์ วันที่ 6 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา พระครูภาวนาชัยสิทธิ์ หลวงพ่อบุญลือธรรมกาโม เจ้าอาวาสวัดป่าภาวนาวิเวก จังหวัดราชบุรี และพระเถระ ตักบาตรพระภิกษุสามเณร เวลา 12 นาฬิกา ถวายพานพุ่มสักการะ รูปเหมือนหลวงพ่อสนองกตปุญโญ และพิธีหลอมทองคำ วันที่ 7 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา สามเณรรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เวลา 13 นาฬิกา สามเณรเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดสาขาของทางวัดสังฆทาน สำหรับสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ในงานบูชาครูบูรพาจารย์บิดามารดา ประจำปีพุทธศักราช 2558 สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและร่วมบุญได้ที่สำนักงานวัดสังฆทาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 496 1242 02 496 1242 ครับ